สวัสดีค่ะมื้อนี้ฝนตกแห้งแห้ง ป้าเดือนสิให้เบิ่งอั่น แก้วสารพัดนึกป้าเดือนกำลังแตกยอดขึ้นมางามงาม มื้อนี้ฝนตก ฝนแตกยอดออกมาอันนี้ก็คือกัน กอใหญ่ก็แตกยอดออกมาเต็มเลย กำลังแตกออกมาป้าเดือนสิได้ขยายใหม่อยู่เนาะค่ะเนาะ งามงาม บอนสีป้าเดือนได้หลายต้นเนาะ อันนี้ก็ป้าเดือนขยายออกมา หนึ่งสอง อันนี้ป้าเดือนก็ขยายออกมา มันเป็นนอก็เอาออกมาอีกเนาะค่ะเนาะ อันนี้ป้าเดือนก็ขยายออกมา กำลังแตกนอหน่อยป้าเดือนขยายออกมามันแตกนอขึ้นมาอีกแล้วนะ อันนี้ก็แตกนอ แตกนอนี่นอมัน นอดำๆมัน นี่นอมัน อันนั้นกำลังสิแตกนอกำลังโผล่พอบอกขึ้นมานะ อันนี้พริกสีพริกอัน กระปุกป้าเดือนเอามาปลูกเนาะค่ะเนาะ ที่หลายๆสีนะ เม็ดมันสุกแล้วป้าเดือนก็เลยเอาเม็ดมันมาเพาะกำลังเกิดงามงาม ให้มันต้นใหญ่เป็นเบี้ยอันผู้ใดอยากได้ยังค่อยเห็น ให้ป้าเดือนส่งไปให้ก็ได้เด้อค่ะเด้อ งามงาม ดอกคูณป้าเดือนยังบ่ทันได้เกิดอยู่ป้าเดือนไปเอามาใหม่แล้วล่ะ คันซุมนั้นบ่เกิดป้าเดือนก็สิเพาะใหม่อีก บัดพริกเกิดไวไวป้าเดือนเพาะบ่จักกี่มื้อก็เกิดเบิ่งแน่น่ะกำลัง แตกแผ่นดินขึ้นมางามงาม อันนี้พริกสีกระปุกลูกที่ป้าเดือนเคยลงให้เบิ่งค่ะ ผู้ใดอยากได้ยังค่อยเอาเด้อค่ะเด้อให้มันเป็นเบี้ยงามๆกัน มันได้ซ้ำฝ่ามืออยากได้ป้าเดือนสิส่งให้ ส่งให้ไปปลูกนำกันเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือกันเนาะเนี่ย เพิ่นน่ะแตกขึ้นมาป้าเดือนขยายพันธุ์มันมานี่เนาะ มาปลูกไว้ กำลังงาม ป้าเดือนขยายพันธุ์ ได้หลายอัน ต้นแล้วบอนสีป้าเดือน มันแตกหน่อบ่ได้ป้าเดือนก็ขยายพันธุ์พุ่นขยายแล้วก็แตกหน่อเพิ่มอีกเนาะค่ะเนาะ แตกหน่อดีดี ช่วงนี้แตกหน่อดี อันนี้ก็คือกันป้าเดือนเปลี่ยนกระถางใหม่แล้วที่แรกกระถางน้อยๆนอนกำลังสิโผล่ขึ้นมา นอนหน่อยกำลังสิโผล่ขึ้นมากันโผล่ขึ้นมาป้าเดือนก็สิขยายอีก พุ่นน่ะกำลังเป็นใบพื้นๆขึ้นมา นอนหน่อยกำลังเป็นใบขึ้นมาเห็นบ่นะ เห็นบ่พี่น้องนี่ละมึงนี่ กำลังแตกขึ้นมาน้อยๆนะ แตกขึ้นมาดีให้ ฝนตกนี่ก็ตกปอแปะปอแปะอยู่นี่ป้าเดือนมาถ่ายคลิปกับฝนตกอยู่นี่ อันนี้ต้นเฟิร์นป้าเดือนงามงาม พี่น้องเคยเห็นเฟิร์นแบบนี้มั้ยงามงามของป้าเดือนได้สองต้นผู้ต้นหนึ่งอยู่ อันนี้ต้นพวงมาลัย นี่ถ้าเบิ่งเรื่องย่ามมันเป็นดอกมากคือพวงมาลัยป้าเดือนเคยเอาลงคลิปไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดไปเบิ่งคลิปเก่าๆป้าเดือนสิเห็นนั่นล่ะดอกมัน ดอกพวงมาลัยงามงาม เสียงนกฮ้อง นกฮ้องยามมื้อเช้า ฮ้องดีดี เบิ่งแน่งามคือหยังนี่ อันนั้นที่ ป้าเดือนไปขอเพิ่นมาอิหยังเนาะเขาเอิ้นที่ป้าเดือนลงคลิปไปแล้ว โอ้เงินไหลนองทองไหลมา ป้าเดือนกำลังอั่น ปลูกกำลังงามคันมันโป่งยอดขึ้นมาป้าเดือนก็สิขยายพันธุ์อีกอยู่ ก็สิได้หลายอยู่เนาะค่ะเนาะ โชคดีมีแต่คนให้ป้าเดือนมา อันนี้ป้าเดือนก็บ่ได้ซื้อเขาดอกนี่ พระเจ้าก็ให้มาคือกัน พระเจ้าใจบุญให้ป้าเดือนป้าเดือนมา ป้าเดือนก็สิแจกต่อคือกันล่ะป้าเดือนบ่อันนั่นดอก เขาให้มาป้าเดือนก็สิแจกต่อไปอีก เพื่อ เบิ่งดู บอนสีป้าเดือนนะ แตกหนอดีดีจัง อันพุ่นป้าเดือนผ่าหัวมันเอาไปเสียบไว้กำลังสิโผล่ขึ้น อันนี้ก็ผ่าหัวคือกัน โผล่ขึ้นมาหนอใหญ่ๆ วันนี้ฝนตกโอ้ยป้าเดือนละเจ็บเอว อืม งามคัก ฝุ่นใบพื้นพึ่ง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 มันถือฝน โอ้ยขอความเข้าแล้วกัน เกิดนอขึ้นมาแท่งนอขึ้นมา ดีดีมันถือฝนเนาะค่ะเนาะแท่งนอขึ้นมาคักไห้ตรงนี้ อู้นั่นปุ่นก็แท่งนอขึ้นมาอีกแล้ว แตกนอมาหลาย นี่เขาเอิ้นน้ำกิ้งอยู่บนใบใบบอน อันนี้มันเป็นใบอัน ใบอัน บอนสีเนาะค่ะเนาะ เขาเห็นบ่นะ เป็นตางามตางามเบื้องน้ำมันหยดค้างอยู่บนใบบอนคือเพิ่นว่า คือคำโบราณเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ เบิ่งงามคักงามแน่ เขี้ยต้นไม้ประเดียนพันธุ์มุมละอ่ำอยู่เบิ่งนะ ต้นสะท้อนประเดียนก็เลยนั่น เขี้ยบวบพันธุ์มันประเดียนบ่ได้เฮ็ดห้าง มันเกิดเองประเดียนก็เลย หาใหม่บ่มีเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้กันเด้อค่ะเด้ออยู่รอดปลอดภัยเบิดทุกคนอยู่ดีสำบายความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมสขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทั่วโลกขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเด้อค่ะเด้อ ที่มากดไลค์กดแชร์กดติดตามประเด็นก็ขอบคุณหลายๆ ให้เจริญรุ่งเรืองทำมาค้าขึ้น กินบ่บกจกบ่ลง เฮ็ดบ่สมพอได้ก็ให้ได้เฮ็ดบ่สมพอรวยก็ให้รวยให้เจริญรุ่งเรืองไปทางหน้าเนาะค่ะเนาะ สุขภาพแข็งแรงสุขคนเด้อค่ะเด้อเอาไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนประเด็นตากฝนแล้ว ให้เบิ่งน้ำค้างบนใบบอนเนาะค่ะเนาะ จบคลิปตอนนี้ล่ะ สวัสดีค่ะ